Summer ของสถาบัน The Act
น้องม.4 ม.5 แล้วก็ม.6
ก็อยากจะมาแนะนำคอร์สน้องๆ เป็นค่ายซัมเมอร์สถาบัน The Act ที่กำลังจะเกิดขึ้น
มุมมันจะกางออกน้อยๆ เชือกก็คงจะตึงน้อยๆ ถูกไหมครับ แต่พอเราหมุนเร็วขึ้นเห็นไหมครับ มุมมันจะกว้างขึ้นเอง
TiO3 ลบเนี่ยไอตัวเนี้ยเราเรียกว่าตัวออกซิไดซ์
มาคิดเลขกันนิดหนึ่งนะคะ
สนุกครับเรียนเข้าใจง่ายดีครับ ขอบคุณคุณน้อยมากครับ ได้ทริคเยอะมาก
ชีวะเป็นวิชาต้องจำขนาดนี้เลยเหรอจำและต้องจำเยอะกว่าที่หนูคิดอีก
จริงๆ ชีวะมันก็เหมือนอ่านนิยายนี่แหละค่ะ มันก็สนุกดีค่ะ
ของตัวนะจำ
ชีวะไม่ได้ยากเลย
ใครที่ได้มาค่ายนี้นะคะ คุณจะไม่ผิดหวังเลยค่ะ
ใครมองหาค่ายเรียนแก ค่ายเรียนที่แบบไม่ต้องเน้นกิจกรรม เน้นเรียน เน้นติว แบบได้เนื้อหาครบ ตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่4แล้วว่า The Act ตอบโจทย์
ถ้าสมมติเพื่อนๆนะคะ เน้นแบบอยากเรียนจริงๆอ่ะหนูแนะนำค่าย The Act เลยค่ะ เพราะว่าเน้นเรียนแล้วก็ไม่เครียดจนเกินไป แล้วก็เหมือนได้ผ่อนคลายด้วย
คอร์สซัมเมอร์ของเราเนี่ยน้องๆก็จะได้ความรู้เนี่ยม.4 ม.5 และเพิ่มม.6 ที่จะต้องเรียนล่วงหน้าที่โรงเรียนไปด้วยเลยครูเนี่ยได้รวบรวมความรู้ทั้งหมดนะครับในทุกสนามเลยนะครับที่น้องจะต้องใช้ทั้งอะไรบ้าง NETSAT ครับทุกวันนี้ A Level ก็มีความสำคัญ หรืออาจจะเป็น TPAT ด้วยสำหรับน้องๆคนไหนที่เป็นสายวิศวะอย่างนี้ที่ต้องใช้ TPAT ครับก็คุ้มค่าขนาดนี้เรียนเยอะขนาดนี้ก็อยากจะเชิญชวนน้องๆทุกคนเนี่ยก็มาเจอกันในคอร์สซัมเมอร์นี้ด้วยก็แล้วกันนะครับ
สำหรับปิดเทอมที่ใกล้จะมาถึงนี้ เราอย่าลืมมาเจอกันนะครับ ในคอร์สซัมเมอร์ของสถาบัน The Act เรามาเรียนชีววิทยาอย่างสนุก แล้วก็ได้เนื้อหาสาระเจอกันซัมเมอร์นี้ครับ
ซัมเมอร์นี้ถ้าใครกำลังจะหาที่เรียนอยู่นะคะ น้องม.4 ม.5 แล้วก็ม.6 นะคะ อยากจะจัดการบริหารเวลาให้ดีๆนะคะ ก็มาที่ค่ายของ The Act ตลอดซัมเมอร์น้องๆ จะได้ทั้งมิตรภาพแล้วก็ความรู้เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วพบกันนะคะเด็กๆ
ปิดเทอมใหญ่ซัมเมอร์นี้ที่น้องม.ปลายไม่ควรพลาด The Act Summer Camp 2023 ติวเข้มสอนสดโดยติวเตอร์บินตรงจากกรุงเทพน้องที่อยากเพิ่มเกรดเรียนล่วงหน้า ติวฟื้นฟูทบทวนม.ปลายพื้นฐานแน่น พิชิตข้อสอบ TCAS ทุกสนามสอบ สิทธิพิเศษมาค่ายนี้ ค่ายเดียวที่จัด 2 ระบบ Onsite และออนไลน์พร้อมกัน สนใจรายละเอียดทักแชท